กับผมนายปรมัตถ์เจริญยิ่งประธานสภานักเรียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นตัวแทนในนามนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ ขอกล่าวความในใจต่อโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีและคุณครูทุกท่านครับ เราทุกคนมีที่มาที่แตกต่างกันครับ มาจากต่างสถาบัน มาจากต่างครอบครัว เมื่อเราอยู่ที่บ้าน คนที่สอนให้เราเป็นคนดีก็คือพ่อแม่ แต่เมื่อทุกคนมาอยู่ที่โรงเรียนแล้ว คนที่จะเตือนเราเวลาทำผิด คนที่จะบอก จะสอน ว่าสิ่งนั้นดี สิ่งนั้นไม่ดี บอกถึงเหตุและผล ว่าควรหรือไม่ควร ตลอดจนให้อภัยเรา เปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สอง บุคคลนั้น บุคคลที่พวกเราให้ความเคารพ ไม่ใช่เพราะคำว่าครู แต่เราเคารพท่าน เพราะสิ่งที่ท่านทำ กระทำต่อพวกเรา ล้วนมีจิตใจที่เมตตา มีความหวังดี ไม่หวังผลตอบแทนจากศิษย์ มีแต่ความปรารถนาดี ที่จะเห็นศิษย์ มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ท้ายที่สุด เวลาแห่งการอำลาอาลัย ที่มีต่อกันก็มาถึงครับ เหมือนงานเลี้ยงที่ต้องมีวันเลิกลา พวกเราใช้ชีวิตร่วมกันมา บางคนก็นานถึงหกปี บางคนเพิ่งเข้ามาก็แค่สามปี บางคนความผูกพันก็ทำให้เรารักกัน แต่บางคนความรักกันก็ทำให้เราผูกพัน ความผูกพันที่เกิดขึ้นระหว่างครูและศิษย์ เพื่อนและเพื่อน สิ่งเหล่านี้จะอยู่ในความทรงจำของพวกเราที่ไม่อาจลืมเลือนได้ พวกเราจะเคารพคุณครู รักเพื่อนร่วมรุ่น และเชิดชูสถาบันตลอดไป กับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้คุณครูทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความเข้มแข็ง ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ และมีความสุขความเจริญในชีวิต ขอบคุณครับ
ครับนักเรียนที่รักทุกคนครับ วันนี้ถือว่าเราเดินมาถึงจุดสูงสุดของโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี และเราจะต้องก้าวออกจากรั้วโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีเพื่อไปศึกษาต่อในวิชาชีวิต และในที่สุดเราก็ต้องปฏิบัติงานเป็นวิชาชีพ ในส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ความรัก ความผูกพัน ความเป็นเพื่อน ที่เพื่อนรักเพื่อน เพื่อนห่วงใย วันนี้เป็นวันหนึ่งซึ่งเราได้อยู่ร่วมกัน ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับพวกเราและน้องๆ ได้เก็บบันทึกประวัติศาสตร์ที่ดีนะครับ ไว้ร่วมกัน แต่หลังจากวันนี้แล้ว คุณหมอของเราก็ต้องไปเรียนอีกที่หนึ่ง คุณวิศวะนะครับ ก็ต้องไปเรียนอีกที่หนึ่ง คณะอื่นๆนะครับ ต้องไปเรียนในคณะวิทยาศาสตร์บ้างและคณะอื่นๆ ดังนั้นในวันนี้นะครับ เราอาจจะมีอะไรผิดพลาดกับเพื่อน คำว่าขอโทษ ขอโทษเพื่อนในสิ่งที่เราเคยกระทำ
โอ้ยยามเย็น จวบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามไร้ความสว่างห่างทินกร ยามรักจำจะจร จากกันไป